ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຊິເຮັດເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ມື້ນີ້ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນສູ່ເບິ່ງສູ່ກິນເດີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້ ຊີ້ນງົວກະດູກງົວ ອັນເຂົ້າປຸ້ນນ່ະ ນ້ຳເມືອງຫຼວງອະນະ ມາເບິ່ງນະວ່າເຮົາເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ປຸ້ນນ້ຳເມືອງຫຼວງ ເພື່ອຈຽວນ້ຳຕານ ຈຽວນ້ຳຕານໃຫ້ມັນໃໝ່ໆ ເຄີຍເຮັດເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວ ຕົວນີ້ກໍໄດ້ ຈຽວນ້ຳຕານໃໝ່ແລ້ວຫວານ ຈັ່ງຖອກນ້ຳໃສ່ ດຽວເດີ້ ພວກກໍຊິມອດ ມອດ ມອດພັດລົມກັນ ມັນໜາວເນາະ ໄມ່ສັ່ນມັນໄໝ້ນີ້ ນີ້ ອັນນັ້ນມັນກໍມີແຕ່ກະທຽມຈີ່ກັບອ່າໝາກເຜັດ ໝາກເຜັດຈີ່ ເຜັດເຮົາຂົ້ວເຮົາຈີ່ແຫຼະ ເຄື່ອງຊິໃສ່ມັນ ເຈ້ເຈ້ ຊິເອົານ້ຳຫຍັງມາເອົາ Good, right? เอา water บ่โยน water ເຮົາຕ້ອງເປີດພັດລົມດ້ວຍຈຸເຈົ້າ ມັນອັນນັ້ນ ຢ້ານມັນດັງ ຢ້ານ alarm ມັນຮ້ອງອະນະ ໃສ່ເຕີມເຮົາຕ້ອງໃສ່ນ້ຳຕານໃໝ່ໆ ກ້າເອົານ້ຳຕານ ເຮົາຢາກໃຫ້ມັນແບບເຫຼືອງໆສ່ຳໃດອະນະ ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ມັນຫວານມັນບໍ່ຫວານດອກ ແລ້ວບັດນັ້ນເຂົ້າປຸ້ນອັນນີ້ກໍເຈົ້າປຸງກິນສົ້ມຫວານເນາະ ເຫັນບໍ່ ເຮົາໃຫ້ນ້ຳຕານມັນແບບເຫຼືອງໆໃໝ່ໆອະນະ ຮ້ອນເດ້ນີ້ ເຂົາອ່າເຂົ້າປຸ້ນເມືອງຫຼວງເນາະອັນນີ້ນະ ຈຽວນ້ຳຕານໃຫ້ມັນໃໝ່ໆ ຄວັນ เห็นบ่เจ้า มันใหม่ๆมันดำแล้วนี่อุ้ยควันหลายละ ใส่เลย โอ๊ยแสบตาเลย พี่ว่าสิไปเฮ็ดหม้อ แต่ว่าสีมันงามๆเห็นบ่เจ้า เอาไปเปิดไฟห้องน้ำเนาะ สีมันงามบ่จุเจ้าสีมันงามๆบ่เป็นสีแดงห้อยๆเอาเขียวน้ำตาล เอาก็เติมน้ำ ซ้ำนี่พอแล้วพอว่า ซ้ำนี่พอแล้วเพราะว่าเขาสีใส่สิ้นเนี่ยใส่สิ้นใส่กระดูกผู้ที่เต็มหม้อเลย เนี่ย ดูกับสิ้นเขาน่ะ พัดฝาเมี่ยนฟดแล้วเขาจะมาใส่เนาะ น้ำเริ่มร้อนแล้วจุดเจ้าเขาใส่อันนั้นเลยรอดนี่นะ น้ำเริ่มร้อนแล้วเขาใส่อันน่ะ เขาใส่คาเลยรอด ใส่คาหลายๆเนาะ ข้าวปุ้นนี่ใส่คาหลายๆบ่ใส่สิบ่ใส่อันอื่น ใส่แต่คาอย่างเดียว แล้วก็อ่า นี่แหละ เผ็ดกระเทียมเท่านั้น ก็สิใส่อันน่ะดูกลงไปเลยเนาะบัดนี้เนาะ ใส่ดูกลงไปเลย อันนี้มันซีนอันนี้นะ ซีนที่ว่ามันมีเอ็นแดนะ บอจูเจ้าผู้ที่เต็มหม้อแล้วเนี่ย เนี่ย ต้มให้มันต้มแบบนั้นมันฟดแล้วกับพรไฟมันอ่อนๆพรไฟให้มันแบบฟดค่อยๆนะบ่ให้น้ำมันขุ่นนะน้ำมันใสๆแดงๆต้มปลาแม่งจะสิ้นแหละเนาะบัดเนาะจะมาเบิ่งใหม่เนาะ ให้มันฟดแล้วจูเจ้าเขาก็มีแต่ตักฟอดออก ตักฟอดออกแล้วก็ ค่อยต้มไป ง่ายๆแล้วก็มีแต่ปรุงอัน บัดเฮากินเฮาก็ปรุงอันน่ะส้มหวานบักนาวน้ำตาล บักเผ็ดป่น คันผู้ใดมักคันผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เพราะว่าเฮาสิใส่บักเผ็ดดิบจีมันเผ็ดพอแห้งแล้วอะนะ เท่านี้แหละบ่มีหยังดอกหอมหอมเด้นี่เพราะว่าเฮาเคี่ยวน้ำตาลเด้ เห็นบ่ ตักฟอดมันออก ให้น้ำมันใสๆ เดี๋ยวสิตักฟอดมันออกอีก ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจุเจ้าบ่ได้เฮ็ดยากดอกเฮ็ดง่ายๆน้ำมันใสใสแดงแดงงามๆไว้ จังได๋มาเบิ่งตอนนั้นมันแล้วเนาะตอนเราสิใส่บักเผ็ดกับกระเทียมเนาะ โอเคพี่น้องบัดนี้ก็สิมาปรุงเครื่องน้ำข้าวปุ้นเนาะเนาะ ปรุงอานา มีเกลือแป้งนัว อันนี้มันเกลือเนาะ เกลือเฮาก็ซีมเอาเด้อจุเจ้าเด้อ เกลืออันนี้น่ะ เกลือแป้งนัวน้ำปลาเท่านั้นแหละแล้วก็ บักเผ็ดที่ว่า อันนี้จีกแล้วนี่นะผ่าละ เผ็ดกับกระเทียมเท่านั้นแหละ เกลือแล้วก็น้ำปลา ห้ามใส่ปลาแดกเด้อจุเจ้าเด้อ ข้าวปุ้นเมืองหลวงข้าวปุ้นน้ำเมืองหลวงมันสิบ่มีปลาแดก น้ำปลา ซีมมันก็เนาะพอจึงใส่ใหม่ แล้วก็แป้งนัว เท่านั้นแหละ อืมแป้งนัวค่ะ ผู้ใดมากกินนัวหลายนัวหน่อยค่ะใส่เอาเนาะ มากนัวหลายนัวหน่อยใส่เอาซีมมันก่อน แค่นั้นก็สิใส่บักเผ็ดกับกระเทียมเห็นบ่เปื่อยแล้วได้นี่จูเจ้า ข่อยต้มมาก็หลายชั่วโมงแล้วนี่นะ เห็นบ่ แซ่บบ่น้ำแดงๆงามๆ โอ้ยฮ้อนย่อยๆใส่มือ อืมพอดีแซ่บแล้วจูเจ้า อืม ก็สิใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยนึงเด้อ น้ำตาลปี๊บหน่อยนึง น้ำตาลปี๊บเนาะมันเฮ็ดให้เฮาให้อ่ะนะ น้ำซุปหวานเนี่ยใส่น้ำตาลปี๊บ หน่อยนึง เนี่ย ตอนนั้นแหละเรียบร้อยอันนี้นะ โอเค เบิ่งคนก่อนเด้อ คนแล้วเราก็สิใส่อันนั้นบัดนี้ใส่บักเผ็ดใส่กระเทียมก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น แต่ว่าสิตักน้ำมันออกก่อน ตักน้ำออกให้ลูกชาย เพิ่นสิกินเผ็ดหลายบ่ได้ตักน้ำแต่ว่าตอนยามันออกแต่น้ำมันออก ตักมาให้ลูกชาย เพราะว่าเพิ่นสิกินถ้วยหนึ่งนี่แหละมื้อมันก็บ่กินหลายดอก คือมันๆนี่เราก็ตักออกได้สินะตัวมันๆนี่ มื้อเช้าจั่งตักก็ได้หรือว่าเราสิตักออกเลยก็ได้บ่หน้ามันๆมันเนี่ยนี่ตักออกโลดมาโอเคข้อยสิตักน้ำออกหนึ่งหน่อยหนึ่งให้ลูกชาย กินถ้วยหนึ่งก็พอแล้วเนาะวันนี้เราก็สิใส่อันนี้บัดนี้นะมาเผ็ดกับกระเทียมเผ็ดจีกระเทียมจีเจ้าเห็นบ่จะแซ่บแล้วบัดนี้นะเราใส่บักเผ็ดลงไปนะเห็นบ่จะแซ่บนะพี่น้องเนาะโอเคเท่านั้นแหละพี่น้องมาโซเฮ็ดอานาข้าวปุ้นน้ำเมืองหลวงเห็นบ่มันแดงนี่บ่แม่นแดงแน่แหละเฮาเกี่ยวเฮาเกี่ยวอะนะเกี่ยวน้ำตาลน่ะนะปรุงส้มหวานกินเนาะมักอ่าน้ำตาลมะนาวน้ำปลาเท่านั้นแหละที่ปรุงแล้วก็หอมป้อมหอมบัวซอยใส่กินข้าวปุ้นเนาะนี่น่ะข้าวปุ้นน้ำเมืองหลวงโอเคโซพี่น้องเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำเมืองหลวงบ๊ายบายสบายดีสบายดีเด้อทุกคน